วันนี้เราพามากินข้าว มีก๋วยเตี๋ยวมีตามสั่ง
ครับ
แต่ก๋วยเตี๋ยวที่นี่แพงนะ
ทำไมครับ
ขาย10 บาท อาหารตามสั่งเนี่ย
ครับ
ที่นี่ขายเท่าไหร่รู้ไหม
40อ่ะ
25 บาท ลุงเจ้าของร้านเป็นสัปเหร่อ
กลางคืนก็ work งานสัปเหร่อเช้าก็มา
กลางใช่ เช้าก็
ทำก๋วยเตี๋ยวให้กูกินอะไรตุ่นวะ
หนักใจแทนพี่ต่อจริงๆเลย
ผักแหละผักแหละ
ผักโอ้
ผักแหละ
เนี่ยอันเนี้ยถ้ามาแค่เนี้ย25 บาท แล้วโอ้โหแม่งหมูกรอบเยอะกว่าในกรุงเทพอีกอะ ได้ไหม เร็วกูปวดเข่าไอ้เหี้ย
เอา
เข่าแล้ว
เดี๋ยวมึงทำอะไร
ฮะ
ทำอะไร
ลุงพลไงวิวกินข้าวหลังบ้าน
หลังบ้านลุงพลเขามีไอ้นี่ไม่ใช่เหรอภูเขา
ฮะ อันเนี้ย
โอ้ มึงมาทำอะไรเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อีตเตอร์โอ๊ตครับผม
จะต่อฮะ
วันนี้เราพามากินข้าว
ครับ
ร้านราคาถูกๆฮะมีก๋วยเตี๋ยวมีตามสั่งแล้วก็บรรยากาศเนี่ยเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวราคาหลักสิบวิวหลักแสน
ครับ มึงเจอร้านยังเนี่ย
นะ
มึงเจอร้านยัง ไม่ใช่ข้างบนใช่ไหม
ร้านนี้เนี่ยเขาอยู่เรียกว่าอยู่หลังวัดแจ้งปทุม
ปทุมธานีฮะ
จากคลิปที่แล้วก๋วยเตี๋ยว 8 บาท
ครับ ใช่ครับ
อันนั้นคือเป็นการประกาศศักดาเลยนะว่าที่ปทุมเนี่ยน่าจะขึ้นชื่อเรื่องร้านอาหารถูกๆวันนี้เราไปเจออีกหนึ่งร้านครับพี่
ครับผม
นะผมเป็นร้านที่ขายอาหารตามสั่งแล้วก็มีขายก๋วยเตี๋ยวด้วย
ขายก๋วยเตี๋ยวด้วย
ใช่แต่ก๋วยเตี๋ยวที่นี่แพงนะ
ทำไมครับ
ขาย10 บาท
10ฮะยังมีอยู่อีกเหรอ
10 บาท
8 บาท 10 บาทเนี่ยยังมีอยู่นะ
เขาขาย8 บาทอันนี้เยอะกว่าเขา2 บาทนะ
อ๋อแพงกว่า
แพงกว่านะอาหารตามสั่งเนี่ย
ครับ
จากคำบอกเล่าของชาวบ้านนะ
ฮะ
คือชามนึงเนี่ยเท่ากับที่กินปกติเลยไอ้ที่ในเมือง50-60 อ่ะ
ครับผม
ที่นี่ขายเท่าไหร่รู้ไหม
40อ่ะ
25 บาทมีไข่ดาวเพิ่มอีก5
ลุง
บาทลุงขอ
จะถามคำนี้อยากจะถามอีกครั้งลุงเขาเหลืออะไรวะนะ
เน้นอาศัยของที่หลวงพ่อบิณฑบาตมาแล้วก็มาทำขายเราเนี่ย
ไอ้บ้าไม่ใช่ลุงก็ซื้อเข้ามาสิ
แต่ว่าที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งครับพี่ลุงเจ้าของร้าน
ครับ ครับ
ลุงเทียนเป็นสัปเหร่อ
ลุงเทียน ฮะมึงพามากินข้าวแต่ลุงไม่สัปเหร่อ
ใช่ลุงเป็นสัปเหร่อ
กลางคืนก็ work งานสัปเหร่อเช้าก็มา
กลางใช่ เช้าก็
ทำก๋วยเตี๋ยวให้กูกินอะไรตุ่นวะ เขาใช้อะไรตุ่นวะ
เนื้อตุ๋นไปดูไหมพี่
ครับ
ว่าที่ปทุมมันจะมีของถูกอย่างที่เขาว่าจริงไหม
ครับ ใช่ฮะ
แล้วก็ปริมาณเนี่ยมันอะไรยังไง
แต่ต้องบอกด้วยว่าร้านนี้ปิด 3 โมงเย็น
คือตอนแรกอะเราแพลนว่าจะมาถ่ายเมื่อวาน
ใช่
เราก็ร้านปกติมันก็เปิดปิดเย็น
ปิดเย็น
นะผมโทรมาตอนบ่าย 2ลุงบอกลุงปิดบ่าย 3
นั่น
ถามลุงว่าทำไมลุงถึงปิดเร็ว
ไม่น่าผมมาแล้วไม่น่าถามอ่ะ ผมเข้าใจแหละคงไม่มีใครเข้ามาแน่
คือลุงอะกล้าขายแหละแต่คน
ครับแต่ ไม่กล้ามากินเพราะ
โพเพเนี่ยชักโพเพเนี่ยไม่มีละ
มันต้องผ่านวัดมาดิผ่านกลางวัดมาเลย
เราไปคุยกับลุงเทียนไหม
ลุงเทียนฮะ
ลุงเทียนว่าลุงยังไงเป็นสัปเหร่ออยู่ดีๆมาเปิดร้านอาหารเฉย
แล้วเปิดลึกด้วยหลังวัดเลย
เปิดซะลึกด้วยหลังวัดเลยอ่ะอาจจะใกล้ที่ทำงานลุงเขาแหละ
ไปฮะ
ไปฮะไปฮะ
ไปฮะไปฮะ
ลุงบอกว่าที่มาเปิดตรงนี้คือใกล้คอนโดลุง
ใกล้คอนโดลุง
ตรงไหนอ่ะ
โอ้มี 3ชั้น
นั่นไงคอนโดทั้งหมดนั่นน่ะ
คือกินอาหารร้านนี้แล้วเราจะได้ปลงไปในตัวเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมชาติ
ถูกต้องครับผม
กินไปแล้วก็ถ้ากินมากไปอาจจะตายได้
ใช่ก็ทันท่วงทีนะผมว่าทันท่วงทีไปคุยกับลุงดีกว่า
แต่ต้องที ไปฮะไปหาลุงดีกว่า
ไป คุยกับลุงดีกว่าดูลุงคิดถึงเราสวัสดีครับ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 คุณลุงคุณป้าครับผมเรียกว่าเป็นเจ้าของร้าน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณลุงครับสวัสดีคุณป้าครับ เจ้าของร้านเลย
นะครับผมแล้วก็ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ด้วยตรงนี้ ปลูกคอนโด
ลูกคอนโด
ให้เช่าซะแล้วนะครับผมคุณลุงเทียนสวัสดีครับสวัสดีครับลุงเทียนฮะเปิดมานานยังครับลุง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ปีกว่าตั้งสิงหาปีกาย
แล้วทำไมเราเป็นสัปเหร่ออยู่ดี20 กว่าปีใช่ไหม
ก็ สัปเหร่อนานๆแต่ตายทั้งศพ
อ๋อลุงบ่นลุงบอกโอ้โหช่วงนี้ไม่มีคนตาย
อ๋อ โอ้คนตายน้อยลูกค้าน้อยจังเลยเอ้า
แล้ว
ไม่ค่อยตายกันเลย
เชิญพ่อแม่พี่น้องมาตายกันหน่อย
แล้ว
จะลุงจะได้มี
อย่าง
ลุงจะได้มี
งานทำ
ไม่
งานทำ
คือมันไม่มีใครทำไงพ่อเมื่อก่อนพ่อเขาเป็นตระกูลมาเนี่ยตายหมดก็ไม่มีใครทำแล้ว
อ๋อ
มีขายอะไรบ้างครับลุง
ก็มีอะไรได้เลย
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็ตามสั่ง
ตามสั่ง
สองอย่าง
ลุงเทียนแกรู้อะไรไหมวะเนี่ย
เพราะ
ลุง
เรารู้แต่ว่า
ผมไปเปลี่ยนชื่อเป็นก๋วยเตี๋ยวป้าได้ไหม
ก๋วยเตี๋ยวป้า
เราไม่ค่อยเต็มตัวไม่ได้ไงเดี๋ยวก็หาว่าเขารังเกียจมีอ่ะ
อ๋อ เออผม
เออไหม เขาว่าทุกวันนี้เขาก็บอกเป็นสัปเหร่อแล้ว
ก็คิดว่า แล้วเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว
ถามว่า แล้วเรานานๆจะได้สัปเหร่อสักศพบางทีบางทีก็คุยไปเงี้ยแล้วลุงจะเอาตังค์ที่ไหนกิน
เออ
ไปปล้นเขาเหรอ
อ๋อลุงก็เลยมาเปิดร้านอาหาร
ใช่ไหม ใช่ไหมใช่
แต่เปิดให้ภรรยาทำ
เขาเวลาถ้าคนเยอะเราถึงจะเข้าไปช่วย
เพราะว่าเขา กลัวลุงเทียนกลัวเรื่องของเนื่องจาก
มันจะ
อ่า
เป็นสัปเหร่ออะไรประมาณนี้
แต่สมัยนี้มันไม่ได้สกปรกอะไรแล้ว
ใช่
อ่ะ
ที่ขาย10 บาทเนี่ยไม่ใช่เราคิดว่าคนงานกินอิ่มแล้วอย่างหนึ่งเด็ก
คนรอบวัด
บางทีเด็กเนี่ยมีลูกมา4
ชาวบ้าน
คน เงิน100 บาทมาขายก๋วยเตี๋ยว15 20อยากจะกินน้ำสักขวดก็ไม่พอ
อ๋อ
นี่ดูแนวคิด
เนี่ยเราคิดกันอย่างนั้น
เรียกว่า โตมาพร้อมกับข้าวของลุงแล้วก็ถ้าสมมติตาย
แล้วใช่
ก็ตายไปเพราะว่าข้าว
ก็ลุง
คืออาศัยกินไปวันๆอยู่ในเนี้ย
เนี่ยผมกำลังจะถามลุงเลยว่าราคาของที่นี่เนี่ยคือก๋วยเตี๋ยวขาย10 บาท
ครับ
แล้วก็อาหารตามสั่ง 25 หรือถ้าจะเป็นทะเลก็เป็นชามละ30
ไข่ดาวอีก5 บาท 10 บาท ใช่
เรียกว่าวันนี้เนี่ยเรามาเจอร้านเด็ดเขาให้แล้ว
ใช่
นะครับผมคราวที่แล้วเรานำเสนอก๋วยเตี๋ยว8 บาทไปคราวนี้เรามาก๋วยเตี๋ยวขยับขึ้นมาอีกสักนิดนึง
ใช่ 10 บาท
แต่ว่าที่น่าสนใจคือมันมีตามสั่ง25 บาท
ใช่
แล้วเขาบอกว่าเป็นปริมาณที่เหมือนในเมืองขายกัน50 บาท
ใช่
แล้ว10 บาทของลุงมา8ลุงแถมอีก2ด้วย
แน่ลุงท้าเราด้วย
มีโปรโมชั่นซะด้วย
อ้าวท้าด้วยท้าด้วยอ่ะ
กิน8 แถมให้2
นะ 102อ่ะ
อันนี้คือการตลาด
ไม่รู้ละ
เอาเป็นว่ายังไงวันนี้เราลองไหมพี่ต่อ
ครับผมเดี๋ยวลองเลยดีกว่า
ลองเลยดีกว่าว่าอาหารที่ร้านลุงเนี่ยลุงเทียนวัดแจ้งเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงปริมาณเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงนะครับผมที่บอกถูกๆขนาดนี้
ได้
เดี๋ยวโอ๊ตจะกินข้าวไปทั้งทุกเมนูเดี๋ยวผมจะกินอาหารที่ฉีกออกไปจากร้านลุง
รบกวนหน่อยฮะ เป็นอะไรฮะ
บะหมี่8 ชาม
<laughs> เคยมีคนกินถึง8ไหมลุงที่จัดโปรโมชั่นเนี่ย8แถม2เนี่ย
เมื่อก่อนเนี่ย10 แถม 1ได้ไว้แค่9
คือคนกินถึง9ปุ๊บลุงจัดการ
หิ้วไปฮะนอน
ไม่ต้องกลัวถ้ากิน
เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปนั่งสั่งดีกว่า
ไปนั่งสั่งด้วย
ไปนั่งสั่งดีกว่าเพราะว่ามันมีแบบให้เลือกด้วยมีหมูชิ้นมี
ไป
หมูกรอบอะไรเงี้ย
ไปฮะ
ไปนั่งสั่งขอบคุณครับขอบคุณครับลุง
ขอบคุณครับขอบคุณครับลุงครับ
ขอบคุณครับลุง
เดี๋ยวผมไม่จดดีกว่า
พี่ต่อ
ครับผม
เรียกว่าเราสั่งอาหารกันเลยไหมพี่เฮ้ยมีเมนูด้วยนะไม่ได้ทำเล่นๆนะเว้ยเฮ้ย
ไม่ใช่ บอกว่าไม่ใช่ว่าทำแบบว่าเอ้ยมาส่งไปทีไม่ใช่แบบร้านอาหารตามสั่งตามหมู่บ้านนะ
มีเมนูนี่มีป้าย Clean Food Good Taste นี่อาหารสะอาดรสชาติอร่อย
โอ้โหกูเทส ใช่บรรยากาศก็ดี
ผมพูดถึงเมนูอาหารตามสั่งก่อน
ครับผม
ของลุงนี่มีผัดกะเพรา มีผัดพริกแกง มีไข่เจียว แล้วก็มีเป็นผัดซีอิ๊วฮะ ผัดขี้เมาเขาผัดอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
6 อย่าง แล้วก็วัตถุดิบของเขาเนี่ยจะมีหมูชิ้น หมูสับ หมูกรอบทะเลแล้วผมสั่งเป็นอาหารตามสั่งดีกว่า
ครับผม
ของผมกินอาหารตามสั่งของไม่ต่อไง
ส่วนผมจะกินก๋วยเตี๋ยวทั้งหมด8ชาม
ฝากสถิติไว้ที่ร้านลุงเหรอ
เปล่าน่าจะตายตรงนี้แหละ
<laughs> เส้นอะไรของพี่ต่อเส้นอะไรอ่ะผมเขียนให้พี่ต่อก่อนเลย
มึงก็ไม่น่าถามหรอก
เส้นบะหมี่หมู
<laughs> บะหมี่หมู8ชาม
ของผมนี่เอามาคะๆนะ กะเพราผมบวกไข่ดาวด้วยนะ
ฮะ
ผมขอเปลืองงบกองนิดนึงนะพริกแกงหมูชิ้นข้าวผัดแหนม
จ้ะ
ข้าวไข่เจียว
ข้าวไข่เจียวฮะ
ข้าวไข่เจียวเอาต้องเอาให้ครบๆไหนๆมาแล้วผัดขี้เมา
ทะเลฮะ
ผัดซีอิ๊วหมู
ครับผม
ทั้งหมดมีกี่จานพี่
เดี๋ยวก่อนนะเฉพาะข้าวนะครับ1 2 3 4 5 6จาน
ข้าว6จาน
อันนี้คือเบื้องต้นก่อน
บะหมี่ 8 พอไหมชาม10
บะหมี่8 ชาม
บาทมานิดเดียวเชื่อผมดิ
ลุงบอกว่ากินไม่หมดจะเป็นไปได้ยังไงกินไม่หมดไอ้แค่8ชามเรากินกันที10
นะครับผมสั่งลุงเลย
มา
ลองของเลย
ครับผม
ลุงเทียนนะครับผมกับเรา ที่เห็นบนโต๊ะนี้เนี่ย
ฮะ ครับผม
คำนวณคร่าวๆนะ
ฮะ
จากสายตาเนี่ยไม่น่าเกิน250 บาทอันนี้รวมน้ำรวมอะไรแล้วด้วยนะครับไข่ดงไข่ดาวพร้อมมีทะเลมีหมูกรอบ
ใช่ ครับ นี่ดูไข่เจียวมีกุ้งอีก
เนี่ยไข่เจียวแล้วก็สั่งข้าวไข่เจียว25 บาทใส่กุ้งมาให้ด้วยกะเพราหมูกรอบ25
ครับ
บาทเพิ่มไข่ดาวอีก5
25 บาท
บาท
เป็น30 บาท
30 บาทนะครับผมแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหนักใจแทนพี่ต่อจริงๆเลยแล้วเราก็ฉีกไปกินอย่างอื่นไม่ได้แล้ว
ผักแหละ ไม่ได้ดิผักแหละ
ผักโอ้
ผักแหละ ลุงกำไรอยู่นะ
เยอะกว่า8 บาทไหม
เยอะ ใกล้เคียงครับใกล้เคียงแต่ตัวหมู
ใกล้เคียงนะ เนอะ
ที่นี่เยอะหมูฮะ
ใครที่แบบดูคลิปก๋วยเตี๋ยว8 บาท
ครับ
จะตามมากิน
ฮะ
ไม่ต้องไปแล้วนะฮะเลยมาร้านนี้เลยมีตามสั่งด้วย
ไป ใครใกล้อันไหนไปอันนั้นดีกว่าจะอยู่ตัวเดียวกัน
แต่อยู่ปทุมทั้งคู่อยู่ปทุมทั้งคู่อันนั้นอะไรนะแถวไหนนะ
ปทุมทั้งคู่ฮะ ครับผม อันนั้นแถวในตัวเมืองปทุม
อันนี้สามโคก
อยู่สามโคกฮะ
มาลองชิมกันดีกว่าฮะว่ารสชาติเนี่ยมันจะพอไปวัดไปวาได้ไหม
โอ้ยังไงก็พอไป
ไปวัดไปวาใช่ไหม
ก็อยู่นี่แล้ววัดอ่ะใกล้เมนด้วย
ยังไม่ครบนี่หว่าลุงขาดแถม2ลุง
เดี๋ยวอะไรอ่ะ เดี๋ยวรอให้ลุงทำที่หลังไอ้เพชร
นะครับผมลองชิมดีกว่าพี่ต่อ
เดี๋ยววันนี้ผมบอกก่อนถ้าผมกินไม่หมดเนี่ยโอ๊ตลงโทษผมได้เลย
จริงไหมเนี่ย
จริงถ้าผมกินไม่หมดนะ
คือตอนนี้เราฉีกไปตลกคาเฟ่ไปซะแล้ว
<laughs>
เนี่ยอันเนี้ยไม่เจ็บ
อ๋อ ไม่เจ็บใช่ไหม
ถ้าสมมติคนตีเป็นเนี่ยไม่เจ็บ
ครับ
ขอโทษนะพี่นี่แบบปั๊บอย่างเงี้ย
ฮะ ไม่เจ็บ
นี่ได้เสียงหน่อย่
ไม เจ็บ
ไปอีกทีหนึ่ง ปั๊บปั๊บปั๊บ
โอ้ยบ้าเอ้ย โอ้โห มือ
เดี๋ยวผมลองชิมก่อน
ครับ
ผมขอลองชิมไอตัวกะเพราหมูกรอบก่อน
ครับผม
นะผมเปิดโปงเลยแงะไข่ดาวออกมาฮะมับ
นี่เท่าไหร่นะ
เนี่ยอันเนี้ยถ้ามาแค่เนี้ย25 บาท
จริงๆนะผมบอกเลยขับรถมาจากกรุงเทพมากินยังคุ้มเลยนะ
25 บาทพี่แล้วโอ้โหแม่งหมูกรอบเยอะกว่าในกรุงเทพอีกอะ ลองชิมฮะ
ผมก็จะลองชิมบะหมี่ผมละ
รสชาติจัดจ้านเลยอะกะเพรา เฮ้ยกะเพราอร่อยเลย
อืม
อันนี้ไม่ตอแหลนะเพราะว่าลุงไม่ได้มาจ่ายเราอยู่แล้ว
ครับ ใช่ถูกต้องฮะ
อันนี้คือใครแบบมากินมาช่วยลุงกันนะ
ครับผมใช่จริงๆมันน่ามาช่วย
ช่วยลุงแล้วก็ช่วยกระเป๋าตัวเองด้วย
ใช่
ไม่อร่อยจริงกะเพราอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวก็รสชาติดีเลยครับนี่ผมไม่ได้ปรุงเลยนะ ถ้าคนดูคลิปก๋วยเตี๋ยว8 บาทครั้งที่แล้วผมจะตักประมาณ4ตักหมดชามนี่ตักที่5แล้ว
อันนี้จากตาผมว่าน่าจะเยอะกว่าหรือใกล้เคียง
ผมว่านี่ตักที่5แล้วผมก็ตักพอๆกันน่ะนี่ตักที่5แล้วน่าจะเยอะกว่านิดหน่อย
ปทุมแสดงว่าปทุมนี่มีของถูกๆเยอะนะ
ของกินเยอะของกินเยอะไหม
ของถูกๆเยอะนะ แล้วก็คนดูเนี่ยชอบด้วยบอกว่าเอ๊ะร้านอย่างเงี้ย
อืม
เป็นราคาที่เขาจับต้องถึงอะ
ใช่
ชาวบ้านเงี้ยตามมากินนะครับผมถ้าสมมติเราไปกินแบบเอไฟวากิว 5-6 พันเงี้ยมันก็เป็นราคาที่เราเองก็จับต้องไม่ถึง
คือชาตินี้กูต้องกินก๋วยเตี๋ยวตลอดใช่ไหม
ปั้นไงปั้น character ไปไง
อ๋อ
เป็นพี่ต่อบุรุษบะหมี่อีกหน่อยพี่เปิดร้านบะหมี่นี่คนตามแห่ๆเลยนะจะต่อเมียสี่หมี่เกี๊ยว
ที่อื่นไม่น่ารอด
<laughs> หมายถึงว่าขายไม่น่ารอด
มันไม่น่ากูโดนแทงกูแน่ตายแน่นอนนะกูอะ
เนี่ยหมดแล้ว หนึ่งอิ่มเลยเนี่ย
อิ่มแล้ว
พูดจริงๆคือหนึ่งอิ่มเลยนะ
ครับ
รสชาติดีด้วยกะเพรารสชาติดีจริงๆแล้วก็ข้าวตัวข้าวอ่ะถึงแม้ไม่ใช่ข้าวหอมมะลินะแต่มันก็ไม่ได้เป็นข้าวแบบข้าวมีกลิ่นนะ
ครับ อ่า
ครับผมแล้วก็อันที่สองของผมนี่อันนี้เลยข้าวไข่เจียวกุ้ง
อือหือ
ในราคา25 บาทนะผมอย่างนี้ไข่กี่ฟองพี่สองไหม
สองแน่นอน
สองเนาะ
ครับ
กุ้งจริงๆนะเว้ยเนี่ย
คือมัน
แล้วเป็นไข่เจียวที่ไม่อมน้ำมันนะ
ใช่
เนี่ยนองตูดบานเลยไม่อมไว้เลย
เพราะมันไม่อมเพราะมันลงอยู่ข้างล่างหมดแล้ว
อร่อย เอาจริงๆนะ
ครับ
ลูกค้าก็เหมือนชาวบ้านอ่ะก็ไม่ได้เยอะเพราะว่าด้วยของเรื่องของ location ด้วย
ใช่เพราะว่ามันไม่ได้ผ่านทางผ่านใครนะฮะ
แล้วลุงเขาก็บอกลุงไม่ซีเรียสด้วยลุงแค่ขอแบบลุงอยู่รอดคุณอยู่รอด
ใช่
แล้วก็ลุงบอกว่าคนเยอะๆก็ไม่ชอบด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องมากันนะฮะ
มาเนี่ย
<laughs> ก็ลุงเขาไม่ชอบ
มาแต่ ขอเพิ่มเวลาให้ลุงนิดนึง ผมกินไปกี่ชามแล้ว5ยัง
คุณกินไป3แล้ว
ทำไมผมอิ่มอ่ะ
แบบนี้
เมื่อกี้ผมพูดอะไรไปวะ
ทำสถิติไว้
8ลุงยังมีคนกิน8ยังฮะ
อืม
เหลือ9เพราะฉะนั้นผมต้องทำ10ถูกไหม
ลุงบอกลุงจำได้แม่นเลยเพราะลุงเป็นคนจัดการศพเอง
ช่วงนี้ลุงก็จะอยู่ร้านเกือบทุกวันเพราะว่าไม่ค่อยมีคนตาย
อันนี้ลุงฝากประชาสัมพันธ์ทยอยตายกันนะฮะ
อย่า
เชิญชวนกันไปตาย
อย่าอยู่กันนานให้ตายบ้างลุงไม่มีงานทำนี่นะฮะ
สองถ้วยอิ่มเลยเนี่ย
ทำไมพวกเดี๋ยวนี้พวกเรากระจอกกันจังวะ
จริงๆถ้าเทใส่ชามใหญ่ขาย40ได้ไหมในกรุงเทพ
ได้จริงๆเนี่ยแค่ชามเล็กเท่านั้นเองนะแต่ตัวเส้นตัวหมูนี่หมูอย่าคิดว่าน้อยนะครับเนี่ย
แล้วก็ตามสั่งเนี่ยผม บอกไว้อย่างเดิมดีกว่า
เดี๋ยวเปิดใหม่ดิ
โอ้โหกำลังใจหายเลยอ่ะ
เปิดอีกทีดิ
ใจแวบเลยโอ้โห
ลุงบอกตอนนี้ลุงทำฟาร์มหมูเอง ลุงก็ให้ลอง
อันนี้คือชามไซส์ขนาดที่ขายในกรุงเทพประมาณ40 บาท
ใช่ใช่
40 บาทนะ
เดี๋ยวเราจะลองเทไปว่าเนี่ยชามเล็กๆนะครับเดี๋ยวลุงบอกเดี๋ยว
อันนี้พี่กินยัง
ยังฮะ
มีกำไรจริงๆใช่ไหมลุง มีกำไรไหม
ก็เรากำไรทำจะกินไปเลย
ก็คือกำไร
กำไรก็คือค่ากินของลุงอ่ะแล้วดูดิอันนี้ผัดพริกแกงฮะผัดพริกแกงหมูชิ้น
ฮะ
ในกรุงเทพ50 บาทยังไม่ได้เท่านี้เลยนะเอาพูดตรงๆนะ พูดตรงๆนะลองชิมพริกแกงฮะว่ารสชาติเป็นยังไงครับผม พริกแกงอร่อยพริกแกงนี่คือถ้าติดหวานหน่อยๆนี่คือใช่เลย ร้านสุดช่องคุณเป็นไงพี่ต่อไปทำอะไรมาคางคก
คางคกฮะครับผมช่องผมเริ่มกินคางคกแล้วฮะ
ผมว่าปลายทางกูตัวเหี้ยแล้วเหลือแค่ตัวเหี้ยแหละ
ว่าถ้ายังเศรษฐกิจแบบนี้ก็คงต้องเหี้ยแหละฮะดูนะ
ล่าสุดกินคางคก
ครับผม
แล้วก็ที่ไปถ่ายล่าสุดมาอีกทีนึง
หงอนไก่ฮะ
โอ้
ผมไม่น่าไปท้าลุงเขาเลย
แล้วข้าวนี่ไม่กลับเก็บไว้ขายลูกค้าเลยหรือไง เพราะมันละบูนชามเลยลุงปกติขายอย่างนี้ไหมขนาดเท่านี้ไหมครับลุง เท่านี้เลยเหรอ
นี่ฮะจริงใจด้วยกำไรไม่เยอะแต่จริงใจเสมอ
กำไรเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้คือตรงเนี้ยขาดทุนดอมขาดทุนนิดๆหน่อยๆแล้วมุกกินตรงเนี้ยแล้วตายในเนี้ยนี่กำไร
100%
100% ผ่านมาครึ่งทางแล้ว
มึงทำเหมือนมึงกินไม่ไหวเวลามึงอยู่ออฟฟิศกระเพาะปลาหม้อหนึ่งมันตักคนเดียวครึ่งหม้อ กินจนน่าตกใจ
เวลาไม่ถ่ายก็กิน
โอ้โหทำไมไม่ถ่ายกินโคตรเก่งเลย
แล้วก็เวลาถ่ายเนี่ยก็ต้องทำกระจอกเข้าไปผัดขี้เมาทะเล เส้นมาม่า
ครับ
ผมดูเนื้อก่อนดิไม่เยอะแหละผมว่าเนี่ยไม่เยอะแหละ
ปลาหมึกคงไม่มีแหละ
เผลอมีหอยปูโตดอีก
ไหนอยู่ไหนไหนกำไรอยู่ไหน ผมเพราะฉะนั้นดูคลิปนี้แล้วช่วยอุดหนุนลุงดีกว่าฮะผมว่า
มานะ ผมว่ารสมือป้าดีว่ะ
ไม่ทำเหมือนกันเลยนะ
รสมือดีมาก
โหแล้วดูดิให้แบบเครื่องผัดขี้มาแบบว่า
เนี่ยอันเนี้ยคือพวกเครื่องสมุนไพรเขาอะที่ให้กินอะ
ใช่ ไปผัดชามหน้าดิกันดูว่า
ใช่แล้วลุงก็เก็บไปกินผัดชามหน้าเลย เนี่ยเครื่องพวกเครื่องผมเขี่ยทิ้ง เอาไปหมดแล้วเหรอ
ครับชามสุดท้ายลุงไอ้ชามแถมอะผมไม่เอานะเอาไว้ทำบุญให้เด็ก
มีเด็กอยากกินข้าวผัดแหนมไหมลุง
<laughs> เริ่มจะทำบุญกันแล้วชิบหาย
ข้าวผัดแหนมฮะทุกคนครับราคา25 บาท
ครับเอ้ยสั่งใส่กล่องไปแล้วไปแช่ตู้เย็นกินได้อีกสิ
ได้หลายมื้อเลยเนี่ย25 บาทเนี่ย
ช่วงนี้ต้องประหยัดครับผม
มันจะมีเป็นหัว
หนึ่งถ้วยอ่ะหนึ่งถ้วยมันจะเป็น
ก็หนึ่งหัวหนึ่งอ่ะ
ประมาณนี้
นั่นแหละ
ชามละก้อน
เนี่ยฮะก้อนหนึ่ง
คือลุงใช้ก้อนหนึ่งเต็มๆ
ก้อนหนึ่งก็
ก็คือเท่ากับคนที่เขาขายในกรุงเทพ40
ใช่
สองชามสองชามแต่เปล่า
ขโมยบะหมี่ลุงซะแล้ว
ไม่ได้เนี่ย
คืออันนี้ปริมาณวัดกันจะๆเลยนะเพราะว่าลุงบีเป็นแบบเป็นก้อนเป็นก้อนบะหมี่มันมาเป็นก้อน
ใช่ ใช่
ข้าวผัดแหนมโอเค
ครับ
ข้าวผัดแหนมดีเลยแหละ ถ้ามันน้อยกว่านี้จะดีกว่านี้ ตอนนี้ผมมีคำถามอยู่ในหัวเนี่ย
ครับ
เราจำเป็นต้องกินให้หมดไหม
ใช่กูก็จะถามมึงแล้วตอนเนี้ย พี่สนับสนุนความคิดมึงแล้วนะ
ผมว่าผมอิ่มแล้วแหละมันเยอะนะครับมันเยอะมากนะผมที่ร้านลุงเทียน
ฮะ
วัดแจ้งใช่ไหม
วัดแจ้งฮะลุงเทียนวัดแจ้ง
ลุงเทียนวัดแจ้งนะครับอยู่ที่สามโคกปทุมตรงที่ร้านนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นร้านลับอีกร้านหนึ่งนะ
ครับ แต่ที่ผมฟังแนวคิดนะไอ้นู่นก็ให้ฟรีไอ้นี่ก็ให้ฟรีราคาก๋วยเตี๋ยวเนี่ย10 บาทเนี่ยผมบอกเลยว่าแม่งเยอะจริง
แล้วก็ข้าวเนี่ยอันนี้กินไปเยอะแล้วนะผัดซีอิ๊วหมูอย่างเงี้ย
ใช่
25 บาทฮะวันนี้เรียกว่าหอมปากหอมคอนะพี่ต่อไม่ต้องกินหมดก็ได้ผมว่าไม่ได้อะไรหรอกคนดูกินหมดไม่หมดก็ไม่ได้อะไรจากเราอยู่ดี
ครับผม เราน่าจะได้ตอนเนี้ย
ได้อะไรฮะ
เข้าโรงพยาบาลนะ
<laughs> นะครับผมวันนี้เรานำเสนอเป็นอีกร้านหนึ่งที่เรียกว่าราคาย่อมเยา
ครับ ครับผม ฮะ เป็นร้านลับหนึ่งร้านเลย
ร้านบ้านๆ
ใช่ฮะ
นะครับผมอาหารตามสั่ง25 บาทก๋วยเตี๋ยวชามละ10 บาทตามมากินได้เลย
ครับผม
ที่สามโคก
สามโคกครับผม search มาเลยครับผมก๋วยเตี๋ยวลุงเทียนวัดแจ้ง
นะครับผม นะครับตามแมปมาได้เลย
ตามแมปได้เลยฮะมีนะฮะ
นะครับผมแล้วก็วันนี้เราสองคนเนี่ยเรียกว่ามานำเสนอให้ดูกัน
ครับผม
พอหอมปากหอมคอ
ใช่ฮะทำไมเมื่อกี้ไม่พูดตั้งแต่ไอ้ชามแรกของชามแรก
พูดแล้ว
เนี่ยมันคือชามสุดท้ายแล้ว
ดื้อไงเราพยายามจะดื้อไงพยายามจะคัดค้านในใจเอา25 บาทมันจะอะไรเยอะแยะวะ
ว่าจะ มันจะกิน 10 บาทจะกินเท่าไหร่วะ
เนี่ยสามจามกูนิ่งเลยนะ <laughs> นะผมลากันไปก่อนฮะอีเตอร์โอ๊ตกับจ่าต่อ
ครับผมครับ ครับผม
ฝากกดติดตามด้วยทั้งช่องอีตเตอร์โอ๊ตช่องจ่าต่อตามไปดูด้วยนะเน็ต
ครับ ครับผมไปดวงคกฮะ
เหลือๆก็ตามไปดูกันนะ
ครับใคร
นี่หงอนไก่
หงอนไก่หรือคางคก
คางคกลงอาทิตย์นี้หงอนไก่น่าจะ
ที่นู้นโอ้งงแล้วจ่าต่อลงเยอะมาก
อย่าเถียงเยอะพี่ปวดขี้ นะผม
เป็นอะไร
ปวดขี้
เป็นอะไรนะ
ปวดขี้
กูว่าแล้วทำไมมันเลิก
<laughs>
EaterOat มีสองอย่างครับผมกินหมดกับปวดขี้ งั้นไปดีกว่าครับผม
ไปลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ห้องน้ำอยู่ไหนครับลุง มึงตามมาทำไม